คุณรู้ไหมครับ ว่าที่นี่คือที่ไหน ใช่แล้วครับ ที่นี่คือ หาดวอนนภา อำเภอแสนสุข จังหวัดชลบุรี ที่นี่ตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยบูรพาครับ จึงมักมีนักศึกษา คุณครูอาจารย์ ครอบครัว หรือคนในพื้นที่ มักแวะมาเยือนที่หาดวอนนภานี้บ่อยๆ จึงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสงบมากๆเลยครับ และคุณรู้ไหมว่าคำว่าหาดวอนนภา มีที่มาจากอะไร หาดวอนนภา แต่เดิมนั้นเป็นของคุณนายวอนครับ ผู้ที่มีชื่อเสียง มีความร่ำรวย เป็นเจ้าของที่ในบริเวณนี้ทั้งหมด แต่มาวันหนึ่งคุณนายวอนก็ตัดสินใจยกที่แห่งนี้ให้เป็นที่สาธารณะ ให้ชาวบ้านได้อยู่กิน จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ครับ หาดวอนนภา ซึ่งหาดวอนนภา ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่สงบ สวยงาม คนจึงมักแวะมานั่งชายทะเลแห่งนี้ ปล่อยใจ ปล่อยกาย ไปกับเสียงน้ำและผืนทรายของหาดวอนนภาหาดวอนนภา เป็นอีกสถานที่สถานที่หนึ่งที่มีความเจริญ เพราะเนื่องจากมีนักท่องเที่ยว มีมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้แล้ว ยังมีทะเลที่สวยงาม จึงไม่แปลกเลยที่จะมีร้านค้ามากมาย ร้านขายอาหาร ร้านขายเครื่องดื่ม ร้านเหล้าและก็ที่พักอีกมากมาย ที่อยู่ริมหาดวอนนภา แต่ยังไงก็แล้วแต่ หาดวอนนภา ก็ยังเป็นสถานที่สำคัญของผู้คน เพราะมันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มันยังเป็นที่ทำมาหากินของพ่อค้าแม่ค้า ที่ทำงานพาร์ทไทม์ของนักศึกษา ที่พักผ่อนหย่อนใจของคนแถวนี้และคนทั่วไป มันจึงมีกลิ่นอายของความหวัง กลิ่นอายของความฝัน กลิ่นอายของความสุขที่ยังอบอวลอยู่ที่นี่ ก็สมกับที่ชื่อว่า หาดวอนนภาที่แสนสุข คงเป็นอย่างนั้นละมั้งครับ